สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเบียร์อีกเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลเบียร์จะพามารับชมรถข้างหลังคันนี้นะครับ CAB4 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ กับราคาขาย 789,000 บาทครับ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทาราคาจะบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีความสวยงามยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมรอบตัวรถกันได้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วมาจากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น LED เพิ่มความสวยงามระหว่างเปิดกลางคืนนะครับ เพิ่มความสว่างให้รถดูมีระดับมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายที่ built-in มาจากโรงงานเลยนะครับ เฉพาะรุ่นเกรด LDA เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมด้านภายในบ้างแล้วกันครับ ว่ามีความสวยงามแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับโหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับ พวงมาลัยเราสามารถปรับได้ทั้ง 4 ระดับเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบเลย เพิ่มความทันสมัยสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ในตัวเบาะก็จะเป็นตัวเบาะแบบพรีเมียมนะครับ ก็จะวัสดุจะดีกว่าตัวเกรดธรรมดานะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวชาร์จตัวแบตเตอรี่โทรศัพท์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับ กับที่ปรึกษาการขายเซลเบียร์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจะให้เซลเบียร์รีวิวรุ่นไหนนะครับ สามารถทักมา inbox หรือว่าทักคอมเมนต์กับเซเบียร์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเซเบียร์จะพามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านที่สนใจเลยนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยละกันครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0898979862 นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Isuzu คลอง 10 ปทุมธานีเซลเบียร์นะครับ ช่องทาง TikTok นะครับเบียร์กระบะซิ่ง และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็จะเป็น Google นะครับ Isuzu คลอง 10 ธัญบุรีเซลเบียร์นะครับสำหรับวันนี้ก็เซเบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ